ณะนี้เวลาแปดโมงครึ่ง เรากำลังขี่จักรยานไปปรับสมุดบัญชีธนาคารกันครับ MGM คือค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และค่าตำแหน่ง สามถึง เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เป็นระบบของบริษัทศรีกรุงโบรคเกอร์ที่อนุญาตให้ประชาชนคนธรรมดาอย่างเราได้มาเป็นนายหน้าร่วมกับศรีกรุง เป็นรายได้จากการแนะนำสมาชิก ไม่ใช่การขายเอง คือขายเองก็มีค่าคอมนะ แล้วก็สมาชิกก็แนะนำสมาชิก ซึ่งหนึ่งเดือนจะเก็บสะสมไว้ให้ และจะโอนคืนสมาชิกทุกๆวันที่สิบของเดือน
ถ้าวันที่สิบตรงวันอาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์จะโอนเร็วขึ้นเป็นวันศุกร์หรือวันเสาร์ เรียกว่าโอนก่อนไม่โอนหลัง
ตอนนี้เราไปชมการปรับปรุงกันครับ
ตั้งแต่ปี สองห้าหกสอง โค้ชนทีมีรายได้ MGM จากศรีกรุงเกินล้านแปดต่อปี จึงได้จดทะเบียนเป็นบริษัท
นี่คือชื่อที่โค้ชนทีไปจดทะเบียนบริษัทนะครับ ใช้ชื่อว่า SKF ครับ ปรับไปเมื่อวันที่สิบเดือนสิบเอ็ดนะครับ เราก็จะเอาบุ๊กเข้าไปปรับ ยอดที่ปรับมาล่าสุดคือวันที่สิบเดือนธันวาคม ยอดที่โอนมาคือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบสาม บาท ธุรกิจศรีกรุงทำจริงได้จริงครับ มีสมาชิกถามมาครับว่าทำศรีกรุงได้เงินจริงไหม ผมก็คิดว่าจะตอบคำถามสมาชิกด้วยการนำบุ๊กธนาคารมาปรับ ก็ไปรับชมการปรับสมุดบัญชีธนาคารกันครับ สวัสดีครับ เช้าวันพุธที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สนใจเป็นหุ้นส่วนกับศรีกรุงโบรคเกอร์ รับเงินปันผลเป็น MGM แบบนี้ทุกๆเดือนไปตลอดชีวิต โอนเป็นมรดกสู่ทายาทได้ทุกสิ่งโดยไม่ต้องลงทุน ทำงานง่ายด้วยมือถือเครื่องเดียว สนใจติดต่อได้ครับ